บทที่68 ศรีมหาโพธิ์ ขณะนี้ฟ้าเริ่มสาง เสียงไก่ขันดังมาแต่ไกล เช้านี้พระพุทธเจ้ามีความปิติยินดี และตื่นเต้นเป็นพิเศษ พระองค์ไม่รู้สึกอ่อนเพลียเลยแม้แต่น้อย ทั้งที่ไม่ได้นอนมาทั้งคืน พระองค์ตั้งคำถามว่า บุคคลใดหนอที่สมควรจะรู้วิธีการนี้เป็นคนแรก และแล้วก็นึกถึงบุรุษทั้ง5คน ที่ตอนนี้กลับไปอยู่ณป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน ที่เคยเฝ้าติดตาม และรอการบรรลุสัจธรรมของพระองค์ ซึ่งเขา มีความปรารถนาจะค้นพบสภาวะเช่นนี้อย่างแรงกล้า พระพุทธเจ้าจึงเตรียมตัวออกเดินทางไกลทันที โดยใช้เวลาทั้งหมด 35 วันในการเดินทาง โดยได้ถือโอกาสนี้ทบทวนสิ่งที่เกิดขึ้นกับพระองค์ เพื่อให้แน่ใจว่าเขาจะสามารถสื่อสารเรื่องนี้ หรือบอกวิธีการทำให้ทุกคนเป็นพุทธะได้อย่างแท้จริง ตำแหน่งที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้นั้น อยู่ใต้ต้นโพใหญ่ ห่างจากริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา หรือแม่น้ำโขงประมาณ600เมตร จุดสังเกตที่สำคัญคือ ฝั่งตรงข้ามของจุดนี้ จะมีแม่น้ำขนาดเล็กอีกสายหนึ่ง ไหลมาบรรจบ แม่น้ำนั้นมีชื่อว่า แม่น้ำจำปา ปัจจุบันคือแม่น้ำเซบั้งไฟ ซึ่งไหลมาจากแขวงคำม่วนประเทศลาว สรุปว่าตำแหน่งที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้นี้คือที่ไหนหรือครับ ผมถามท่านโพเช ปัจจุบันคือบริเวณวัดพระธาตุพนม ซึ่งแต่เดิมเคยมีต้นศรีมหาโพธิ์ขนาดใหญ่ ตอนที่พระพุทธเจ้ากับพระยาอโศก ออกเดินทางไปฝังพระเกศาธาตุในที่ต่างๆ เพื่อเป็นการวางรากฐานพุทธศาสนา ขณะนั้นที่นั่นยังมีลักษณะเป็นชายป่า ติดกับหมู่บ้าน อุรุเวลาเสนานิคม และไม่มีใครรู้เลยว่าที่นี่มีความสำคัญอย่างไร เมื่อพระพุทธเจ้าและพระยาอโศกมาถึง ก็มาทำพิธีฝังพระเกศาธาตุณบริเวณใกล้กับต้นโพนี้ โดยพระยาอโศกได้สั่งการให้สร้างเจดีย์ขนาดเล็กครอบไว้ในตำแหน่งที่ห่างจากต้นศรีมหาโพธิ์ไปไม่กี่สิบเมตร คำว่าพนมที่แปลว่าเจดีย์จึงถูกใช้เรียกสถานที่แห่งนี้นับจากนั้นเป็นต้นมา และพระยาอโศกก็ได้สั่งการให้บริวารเลือกหินจากแม่น้ำแห่งนั้นนำมาโกลน ให้เป็นแท่งขนาดใหญ่จำนวน4แท่ง มีความสูงประมาณ2เมตรนำมาตั้งไว้ทั้ง4มุมรอบต้นโพ และนำเอาก้อนหินขนาดใหญ่อีก1ก้อนมาตั้งไว้ที่โคนต้นโพ ในตำแหน่งที่พระพุทธเจ้าเคยนั่งโดยพระองค์ได้สกัดด้านบนให้เรียบให้เป็นฐานสำหรับวางพระพุทธรูปหินแกะสลักขนาดเล็ก เพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าต้นโพต้นนี้คือสถานที่ตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ปัจจุบันก้อนหินเหล่านั้นก็ยังอยู่ แต่มีการโยกย้ายนำไปตั้งไว้รอบองค์เจดีย์พระธาตุพนมแทนซึ่งมีการก่อสร้างขึ้นหลังจากที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้ว โดยคณะของพระมหากัสสปะที่อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุมาประดิษฐานไว้ที่นี่ โดยเจ้าครองนครทั้งสี่ในดินแดนแถบนี้ได้ร่วมกันบริจาคทรัพย์เพื่อก่อสร้างเจดีย์องค์ใหม่ทับเจดีย์องค์เดิมโดยเติมคำว่าพระธาตุที่หมายถึงกระดูกของพระพุทธเจ้าเข้าไปด้วย สถานแห่งนี้จึงมีชื่อใหม่ว่าพระธาตุพนม แล้วตอนนี้ต้นโพต้นนั้นยังอยู่ไหมครับ ผมถามท่านโพเช ช่วงหนึ่ง หลังจากที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้ว มีพระราชาแห่งนครศรีโคตบูรณ์ ที่อยู่ไม่ไกลจากจุดนี้เขามีความศรัทธาในพระพุทธเจ้ามากเขาเฝ้าทนุบำรุงรักษาต้นโพต้นนี้เป็นอย่างดี จนมเหสีของเขาเกิดความริษยา จึงส่งคนมาลอบเผาทำลาย ซึ่งตอนนั้นต้นโพต้นนี้ก็มีอายุหลายร้อยปีแล้วถึงแม้ว่าจะไม่มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอายุไขของเขา ก็น่าจะไม่สามารถอยู่มาจนถึงปัจจุบัน แต่ก่อนหน้านั้นได้มีการนำเมล็ดที่เกิดจากต้นโพต้นนี้ไปปลูกไว้ตามสถานที่ต่างๆทั่วทั้งตำบลแห่งนี้และวัดสำคัญของพุทธศาสนาทั่วภูมิภาคอย่างเช่น ที่กรุงกบิลพัส รวมถึงวัดเชตวันแห่งกรุงสาวัตถีด้วย ต่อมาภายหลังจึงได้มีการนำเมล็ดพันธุ์จากต้นเดิมที่เคยนำไปปลูกตามที่ต่างๆกลับมาปลูกในตำแหน่งเดิมที่ต้นโพเคยอยู่คือทางทิศใต้ของพระธาตุพนมแต่ห่างจากจุดเดิมไป40เมตรท่านโพเชขยายความ ท่านครับ ขณะนี้กองคาราวานของอชิตดาบสยังเดินทางติดตามพระพุทธเจ้าอยู่อีกหรือเปล่าครับ ผมถามท่านโพเช ยังติดตามอยู่สิ แต่เนื่องจากการเดินทางของอชิตะเป็นคณะใหญ่ จึงช้าและมีความเอิกกระเริกมากกว่า เมื่อเขาไปถึงเมืองไหน ก็จะมีผู้คนแตกตื่นมาขอเข้าพบมาถามไถ่ถึงที่มาที่ไปจำนวนมากโดยเฉพาะการเสียเวลาไปกับการสืบหาข้อมูลว่าพระพุทธเจ้าเดินทางมาที่นี่หรือไม่ และจะเดินทางไปที่ไหนต่อ ท่านโพเชต่อ ท่านพอจะสรุปเส้นทางทั้งหมดได้ไหมครับว่าพระพุทธเจ้าเดินทางไปที่ไหนบ้าง ผมถาม ได้สิ ในครึ่งหลังของการเดินทางที่เริ่มต้นจากเมืองโกสินนารายณ์ซึ่งอยู่ทางทิศตะวันตกของพระแท่นดงรัง ปัจจุบันอยู่ในเขตจังหวัดกาญจนบุรี ผ่านเมืองศรีวิชัยที่ปัจจุบันคือจังหวัดนครปฐม พระองค์เดินทางตัดตรงไปยังเมืองพนมดี ปัจจุบันคือจังหวัดฉะเชิงเทรา ต่อจากนั้นก็ไปที่เมืองเทวทหะ ซึ่งเป็นเมืองเกิดของพระมารดาของพระพุทธเจ้า อยู่ที่อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี จากนั้นก็เดินทางขึ้นเหนือตามเส้นทางระหว่างกรุงเทวทหะกับกรุงกบิลพัส ผ่านอำเภอพนมสารคาม เข้าสู่กรุงกบิลพัส จังหวัดปราจีนบุรี เมื่อพระองค์เสด็จกิจที่บ้านเกิดแล้ว ก็ออกเดินทางตามรอยตั้งแต่ครั้งที่พระพุทธเจ้าออกบวช โดยได้มีการสร้างเจดีย์ตรงจุดที่พระองค์ปลงสถานะเพื่อออกบวช ปัจจุบันคือศาลเจ้าพ่อพระปรง จังหวัดปราจีนบุรี จากนั้นก็เดินทางผ่านจังหวัดสระแก้ว ไปยังแคว้นกัมโพชะ มหานครทวารกะ ที่อยู่อีกด้านหนึ่งของเทือกเขาพนมดงรัก ไปยังจังหวัดบุรีรัมย์ สุรินทร์ ร้อยเอ็ด ศรีสะเกษ ยโสธร เมืองศรีโคตบูรณ์ หรือนครพนม เพื่อไปยังสถานที่ตรัสรู้ หรือที่วัดพระธาตุพนมในปัจจุบัน แล้วเดินทางไปทิศตะวันตก ตามเส้นทางที่พระองค์เคยใช้ครั้งที่เดินทางไปหาปัญจวัคคีย์ ผ่านจังหวัดสกลนคร ผ่านบางส่วนของจังหวัดอุดรธานี ที่เมืองกุมภวาปี โดยมุ่งหน้าไปเมืองสารังคนาถหรือป่าอิสิปตนมฤคทายวัน จากนั้นก็เดินทางลงมา ผ่านจังหวัดขอนแก่น จังหวัดชัยภูมิ ผ่านเมืองมิถิลา และไปจบที่ปาวารเจดีย์ เมืองไผ่สาลีแคว้นวัชชี ซึ่งปัจจุบันเธอน่าจะรู้จักในชื่อว่าเมืองศรีเทพ ซึ่งตั้งอยู่ในจังหวัดเพชรบูรณ์ อ้าว ทำไมมาจบแค่นั้นล่ะครับ พระพุทธเจ้าไม่เดินทางกลับไปที่เมืองสาวัตถีเลยหรือครับ ผมถาม เวลานั้น พระยาอโศกคือหนึ่งใน8ราชวงศ์ที่มีส่วนร่วมในการปกครองเมืองไผ่สาลี ที่นี่จึงเป็นเหมือนบ้านอีกหลังหนึ่งของพระยาอโศก พระยาอโศกมีส่วนร่วมในการปกครองอย่างไรหรือครับ ผมถาม เนื่องจากตำแหน่งที่ตั้งของเมืองไผ่สาลีนี้ อยู่ในตำแหน่งกึ่งกลางที่เป็นเขตรอยต่อระหว่างแคว้นใหญ่ๆหลายแคว้น ระบบการปกครองของเมืองนี้จึงมีรูปแบบที่พิเศษแตกต่างจากที่อื่น เพราะไม่มีราชวงศ์ไหนมีกรรมสิทธิ์เด็ดขาดกับพื้นที่ โดยที่นี่จะใช้หลักการปกครองเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนเป็นสำคัญ อีกทั้งเป็นเมืองใหญ่มีประชากรอาศัยอยู่จำนวนมาก เป็นเขตการค้าเสรีที่คนต่างถิ่นของทั้ง8แคว้นสามารถค้าขายได้อย่างอิสระ ภาษีที่เก็บได้ก็เก็บไว้เป็นกองกลาง กฎมนเทียนบานทั้งหมดของที่นี่จึงต้องผ่านความเห็นชอบของทั้ง8ราชวงศ์ ซึ่งทั้ง8ราชวงศ์ก็คือเจ้าผู้ครองแว่นแคว้นต่างๆที่อยู่โดยรอบ ที่นี่จึงเป็นเหมือนเขตการปกครองพิเศษ หรือเขตเศรษฐกิจพิเศษ โดยมีราชวงศ์ลิชวีเป็นแกนหลัก ประกอบกับที่เมืองนี้มีปาวาระเจดีย์ซึ่งเป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาพราหมณ์ที่ใหญ่ที่สุด อยู่ห่างจากเมืองไผ่สาลีไปทางเหนือประมาณ2 กิโลเมตร ที่นั่นมีอาคารสำหรับพักอาศัย ซึ่งสร้างไว้ต้อนรับแขกผู้ใหญ่และข้าราชบริพารผู้ติดตามของทั้ง8ราชวงศ์ เวลาที่มีงานพิธีหรือมีการประชุมใหญ่ สถานที่พักอาศัยนี้มีชื่อเรียกว่า กุตาคารศาลา ซึ่งหมายถึงอาคารที่เป็นที่พักอาศัยขนาดใหญ่ ที่สามารถจุคนได้เป็นหมื่นๆคน คล้ายกับโรงแรมขนาดใหญ่ ที่มีห้องพักเป็นพันๆห้องนั่นแหละ โดยพระยาอโศกได้ออกปากขอให้ใช้สถานที่แห่งนี้ เพื่อรับรองการมาของคณะอชิตาดาบส ที่กำลังจะมาถึงกว่า 20,000 คน ดังนั้น พระพุทธเจ้ากับพระยาอโศกจึงพิจารณาเห็นว่าที่นี่เหมาะสมกับคณะของอชิตะ ท่านโพเชตอบ ท่านครับ ปาวารเจดีย์นี้เป็นของศาสนาพุทธหรือครับ ผมถาม ไม่ใช่ ท่านโพเชตอบ แล้วทำไมถึงเรียกว่าเจดีย์ล่ะครับ ผมถามต่อ คำว่าเจดีย์ถูกใช้มาก่อนพุทธศาสนาเกิด คำนี้จะใช้เรียกอะไรก็ตามที่ประกอบขึ้นเป็นยอดแหลม ไม่ว่าจะสร้างขึ้นจากอะไร จากก้อนอิฐ ก้อนหิน หรือแม้กระทั่งกองดินกองทราย ในคติของพราหมณ์สมัยนั้น จะนิยมสร้างเขาพระสุเมรุ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของจักรวาล อันเป็นที่อยู่ของทวยเทพ ดังจะสังเกตเห็นว่า ส่วนใหญ่จะสร้างเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยม มีประตูสี่ด้าน หรือมีทางขึ้นสี่ทิศ ซึ่งหมายถึงจักรวาลอันประกอบด้วยทิศทั้งสี่ ที่มุ่งเข้าสู่จุดศูนย์กลาง เพื่อบ่งบอกว่ามีเทพเจ้าสูงสุดเพียงหนึ่งเดียวที่อยู่ตรงกลาง ปาวาละเจดีย์แห่งนี้ก็เช่นกัน ได้มีการจำลองเขาพระสุเมรุ โดยมีการแบ่งพื้นที่ออกเป็น3ชั้น ชั้นแรกคือพื้นราบที่นับจากกำแพงเข้ามาถึงฐานเจดีย์ อันหมายถึงโลกมนุษย์ที่ประกอบด้วยโลกกายภาพที่จับต้องได้ ชั้นที่สองหมายถึงภพภูมิของเหล่าทวยเทพ และชั้นที่สามหมายถึงภพภูมิสูงสุด นั่นคือชั้นพรหมหรือชั้นของพระผู้สร้าง ซึ่งส่วนสุดท้ายนี้จะเป็นรูปแบบเจดีย์ทรงสี่เหลี่ยม เป็นยอดแหลม ไม่เหมือนเจดีย์ในปัจจุบันที่มักจะเป็นทรงกลม หากเธอได้เห็นเจดีย์แห่งนี้ ในช่วงเวลาที่พระพุทธเจ้าไปเยือน เธอจะรู้ได้ทันทีว่าที่นี่ไม่ใช่เจดีย์ของพุทธศาสนา เพราะแต่ละชั้นจะประกอบด้วยเทวรูปต่างๆมากมาย ซึ่งเวลาต่อมาเจ้าเมืองไผ่สาลี ได้มีมติ สั่งให้ทุบทำลายเทวรูปเหล่านั้นทั้งหมดเช่นกัน เขาอธิบาย ผมจะได้เห็นเจดีย์แห่งนี้ใช่ไหมครับ ผมถาม เธอจะได้เห็นผ่านสายตาของอาชิตะดาบสแน่นอน ท่านโพเชตอบ